นะครับเป็นวิธีป้องกันมอดอีกอันหนึ่งมันเหมาะกับที่ว่า ที่ว่าปลูกมีชาวสวนเป็นมีกอไผ่เป็นของตนเองอย่างเงี้ยเนาะ การที่ว่าเราจะขายไม้ไผ่เนี่ยเราจะขายลำสด หรือว่าแช่น้ำยาหรือว่าแช่น้ำยาอีกแบบหนึ่งแบบเจาะรู ถ้าแบบนี้มันทำว่าต้นทุนสูงไหมมันก็สูงอยู่นะมันจะสูงกว่าอัดแคปซูลสูงกว่า ไอ้ที่ว่าเราทำเป็นพวก ที่ว่าไอ้ แช่บ่อเนาะแต่ว่ามันก็เหมาะอย่างเนี้ยผมไปซื้อกระแป๋งมาเนี่ย กระแป๋งนี่นะผมซื้อมาแค่20 บาท 20 บาทเนี่ยเราก็ทำเป็นบ่อแช่ไม้ไผ่ได้แล้วล่ะ เนี่ยแล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไปแต่ว่าการที่จะแช่น้ำยาเนี่ยนะ เราต้องคำนวณไม้ก่อนไม้อย่างกับไม้4 ลำ 5 ลำเนี่ย ให้เราสังเกตดู เพราะว่าไม้ อันนี้เป็นไผ่ลวกแดงนะลำนี้ประมาณสักเกือบ3 นิ้วอะครับ2 นิ้ว 7 2 นิ้ว 8ลำนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้น้ำปริมาณอย่างน้อยสักประมาณครึ่งลิตร ที่เขาจะแช่ลำเดียวก็ได้นะแต่ว่าให้เราใส่น้ำไปครึ่งลิตรครึ่งลิตรเนี่ยน้ำเขาจะดูดขึ้นไปข้างบนทั้งหมดเลย มันต้องมีใบอยู่นะ ถ้าตัดมาใบมันแห้งแล้วเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะครับไม้จะไม่ด้วยกฎของธรรมชาติของเขาเนี่ยเราจะให้น้ำยาของเขาเนี่ยผสม ไอ้ดูดเพื่อดูดน้ำดูดน้ำยาขึ้นไปข้างบนเนาะไปตรงยอดไผ่อย่างเงี้ยอย่างอันนี้ผมคำนวณดูละน้ำอันนี้ครึ่งลิตรอันนี้ก็ผมก็ใส่ประมาณ3 ลิตร ทั้งหมดนี่นะ ไม้5 ลำนี่นะเมื่อกี้ผมไปตวงมาเนาะเพราะว่าอันนี้ประมาณสัก4 ลิตรนี่แหละผมก็เทออกไปเป็นนิดหนึ่งก็ได้หรือไม่เทก็ได้นะ เพราะว่าเราเสร็จแล้วเราก็มาแช่เป็นพวก น้ำยาเนาะน้ำยาที่ว่าเราใช้ ที่ว่าเขาผสมมาให้แล้วอะ น้ำยาที่ว่าป้องกันมอดอะนะ น้ำยานี่มันถ้าเราแช่แบบตั้งลำนี่นะ แบบตั้งลำนี่โดยที่เราไม่ต้องทะลวงป้องข้อดีของมันเนาะเราจะใช้อัตราอยู่ที่ประมาณ1 ต่อ 100 1 ต่อ 100 ลิตรนะ อย่างกับขวดนี้ที่ว่าพี่เขาทำไว้อยู่ที่ประมาณ250 ซีซี 250 ซีซีก็จะแช่น้ำได้ประมาณ25 ลิตร ถ้าประมาณสัก25 ลิตรเนี่ย ก็จะมีที่ตวงอยู่เนี่ยครับผมเนี่ย ที่ตวงมันจะมีอยู่เนี่ย อันนี้ก็ประมาณสัก10 ลิตร10 ลิตรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งเงี้ยเนาะ คือประมาณสัก ที่ว่าเป็นซีซีเป็นป่าอย่างเงี้ยนะ สมมุติว่าถ้าผมจะแช่อะไรประมาณนี้เนาะ ผมก็เราก็ตวงใส่ก็ได้หรือไม่ตวงก็ได้นะ ประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วให้เราเทไปเลย ตอนนี้เขาจะมี จะทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับน้ำอยู่นะเราก็คนเลยคนก็ได้ไม่คนก็ได้เนาะเขาก็จะละลายในน้ำได้ดีแต่ให้ดี เราก็คนเท่าไหร่ก็จะดีกว่าครับแต่อย่าใช้มือคนนะ ตัวนี้นะครับถ้าเขาระเหยในแห้งแล้วเสร็จแล้วเราก็คนอย่างนี้แหละ ตัวนี้ใช้ผสมน้ำได้ผสมน้ำมันได้นะ เสร็จแล้วเราก็หาตำแหน่งที่มันพอเหมาะเสร็จแล้วเราก็จุ่มเอา เราค่อยๆจุ่มเข้าไปอย่างเงี้ย ค่อยๆดันเข้าไป เราหาตำแหน่งให้มันดีๆกันนะเพราะว่าเราจะแช่เยอะไม่ได้เพราะถังเนี้ย มันเป็นถังพลาสติก เดี๋ยวมันจะแตกเนาะ เนี่ยครับ อันนี้เขาก็จะดูดน้ำยาเขาของเขา ขึ้นไปเลยนะ ตอนสักประมาณตอนเย็นอะตอนเย็นน้ำในบ่อในถังนี่มันก็หมดละ แต่ว่าให้เราทำเป็น ตอนเช้าๆนะ เพราะว่าไม้ไผ่แช่ตั้งลำเนี่ย ตอนเย็นอย่าไปแช่นะ ถ้าเป็นตอนเย็นนี่ไม้กลางคืนปุ๊บไม้เขาจะคายน้ำ ถ้าเป็นกฎของธรรมชาติเนี่ยกลางวันกลางตอนเช้าเนี่ยใบไม้ทุกอย่างเขาจะดูดน้ำขึ้นไป เลี้ยงต้นของเขา เป็นพวกกลางคืนเขาจะคายคาร์บอนคายน้ำของเขาอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวทำดูอีกอันหนึ่งนะนี่ครับ ไปดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับผมขึ้นมาเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับผมเนาะ เราให้ผมจะมันทำได้อยู่สองกรณีนะครับ นี่ ถ้าเกิดที่ว่า ถ้าไม้เราตั้งเอียงให้ที่เขาหาไม้อันหนึ่งมาตั้งอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย ถ้าอย่างนี้มันก็ได้ อีกรูปแบบหนึ่งมันเวลาตั้งไม้มันจะพอดีหาไม้อย่างนี้มานะ ไม้อะไรก็ได้ครับหรือว่าขุดดินลงไปก็ได้เนาะ แล้วก็เอาให้มันเอียงอย่างนี้นะ เราต้องผสมน้ำก่อนนี้ลำนี้ผมจะใส่น้ำประมาณสัก 3-4 ลิตรนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็คน คน เสร็จแล้วก็หาตำแหน่งที่มันเหมาะ แล้วก็เอียงนิดหนึ่งก็ได้นี่เวลาเราตั้งไม้มันจะพอดีกับชิ้นงานเลยนะ แล้วก็ตั้งไว้หลายต้นเลย อยู่ที่หลายๆคนหลายๆวิธีทำนะลองทำดู ไงก็ได้ขอให้ไม้ทำไงก็ได้ขอให้ไม้มันแช่เข้าไปข้างในให้ได้ เนี่ยได้ละถ้าเราใส่สัก10 ต้นไม่ได้นะเดี๋ยวก้นไอ้พลาสติกมันจะทะลุ การทำบ่อแช่เพื่อการรักษาไม้แล้วถ้าเราก็แช่ไว้อย่างเงี้ยประมาณสัก7 วันนะ สัก7 วันเสร็จแล้วเราเข้านำมาออกเนาะในการทำที่ว่าเราจะตัดไม้ออกมาแช่ลำเนี้ย เราทำง่ายๆทำอย่างนี้แหละครับไม่ยากหรอกครับ ที่เขาใช้เลื่อยอย่างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเอาเลื่อยให้ดู นี่นะ เราสมมติผมเอาลำนี้ก็แล้วกันนะ ให้เราตัด การตัดไม้ก็สำคัญนะ ถ้าไม้มันเอียงไปฝั่งนี้ให้เราตัดมาฝั่งนี้อยู่ที่หนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้มันฉีกนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วถ้าเราตัดนี้แล้วก็ค่อยตัดเข้าไปถ้าเราตัดด้านเดียวนะไม้มันจะฉีกไปเลยมันจะใช้งานไม่ค่อยได้เนาะ เอาให้หน้าเขาเรียบอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำยาต่อเลย เสร็จละ เนี่ยไม้ไผ่ต่อลำเนี่ยถ้าเรายังไม่แช่น้ำยาเนี่ยลำหนึ่งเราจะขายกันแค่ประมาณสัก10 บาทถึง15 บาทใช่ไหม ถ้าเราแช่น้ำยาแล้วเราขายได้ถึงลำละ40 บาทเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างเอามาอะไรดีดัดให้มันตรงซะเอามาทำเอามาเข้าที่ดัดไม้ลำก็จะตรงเลยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็นำสู่ของภาคการตลาดเอาไปใช้ในงานเฟอร์นิเจอร์งานโครงสร้างบ้านไม้ไผ่อะไรเนี้ย ถ้าเราแช่อย่างเงี้ยเรารับประกันได้เลยครับ10 ปีมอดจะไม่กินของเราเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับกับวิธีการแช่ไม้ไผ่